สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ ก็มีสายด่วนจากพ่อบินเดี่ยวครับผมครับ หลังจากที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับพี่น้องเนาะ ลงโค้งสุดท้ายของพ่อไปครับผม ครับ พ่อฝันดีเด้อครับพี่น้อง พ่อฝันดีครับ พ่อก็เลยโทรมาหาเก้ามาเชียร์ด่วนเลยครับผม อันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายของพ่อครับพี่น้องเนาะครับ ที่ลงคลิปไปครับ พี่น้องเอฟซีก็จะเห็นอยู่แล้วครับผม เทิงเลขสรุปบนแล้วก็เลขนั่งเอา เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ เป็นเลขสรุปบน สรุปล่างแล้วก็เลขนั่งเอาจากมีดโบราณครับ ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ครับผม พ่อโทรมาหาด่วนเลยครับ สำหรับเลขความฝันครับผม เรื่องราวจะเป็นจังใดครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกัน เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกเลขเลยครับผมครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยว เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยครับพี่น้อง เลขความฝันพ่อบินเดี่ยว พ่อครับ เก้ามาเชียร์ สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับ เป็นยังไงพ่อ สายด่วนมาเลยครับ
โอ้ย ว่าด่วนๆ มื้อคืนนี่แหม โอ้ย ฝันแหม
ครับผม
ฝันนั่งคุยกันวะ
เป็นยังไงพ่อ ครับ
โอ้ย เพิ่นเข้ามาหาเมื่อคืนเนี่ย อธิษฐานเอา ครับ ที่ว่าเลขกันสวด เลขกันขอนำมันบารมีของมีดพกน่ะนะ
ที่ให้พ่อเสี่ยงนะครับผม
แม่น ที่ว่าเสี่ยงเมื่อคืนนี่แหละ ก็เลยขอบารมีเพิ่น
ครับ
เพิ่นละขี่ช้างตัวบักใหญ่ ช้างเผือกแหม
โอ้ ครับ
เทอเลอเทอเลอมา
ครับผม
ไหนเจ้าว่าเจ้าสิเอิ้นนั่น ไอ้คือผมมาหยัง ว่าซั่นว่า คือว่าจังซั่น
ครับ
อ๋อ ผมก็เป็นใหญ่อยู่ในสมัยก่อนเด้ ว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้ผมก็บ่มีนั่นหยังดอก ว่าซั่น แต่ขอบารมีติ ว่าซั่นว่า
ครับพ่อ
เบิ่งๆ แล้วโตเจ้าก็ทำบุญมาดีตลอดอยู่ ว่าซั่นว่า ซอยคนทุกข์คนยากได้ตลอด แต่เจ้าของบ่มีก็บ่เป็นหยัง ว่าซั่นว่า ว่าแต่เจ้าของได้ส่วนบุญส่วนกุศล เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับพ่อ
คันอยากได้อีหลีก็สิบอกเด้อ ว่าซั่นว่า อันอยู่ในมีดนั่นน่ะก็เขาปิดเขาบังเอาไว้ซื่อดอกว่า ว่าซั่นว่า
ในมีด
แต่ว่ามันก็บ่แน่เด้อ มันสิไปออกล่างหรือออกหยังก็ได้ส่วนนั่น ว่าซั่นว่า
ครับพ่อ
เพราะว่าเจ้าของมีดนั่นน่ะมันเป็น เพิ่นว่าอยู่ชั้นต่ำเพิ่น คือลูกน้องเพิ่นนั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเอง มา บัดนี้ก็ เอา คันอยากได้แล้วก็สิบอกเด้อ ว่าซั่นว่า
ครับพ่อ
มือมา ว่าซั่น เฮาก็เดมือให้เพิ่นก็เอาปากกาขี้แห้งเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ปากกาปีกนก ไอ้หยังสมัยก่อนเพิ่นน่ะนะ
ครับพ่อ
เพิ่นมาเขียนใส่ฝ่ามือให้ 158
158
ตัดเอาเด้อ ว่าซั่นว่า บุญมีส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น บุญมีหลายก็ได้สามอัน บุญมีน้อยก็ได้สองอัน เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ 158 ที่พ่อ
แม่น
เขียนให้
บัดสะเดิดขึ้นมาแล้ว เออ ฝันตัวนี้วะ ว้า มื้อเช้านี่ก็สิโทรไปหาแต่เช้าอยู่ แต่ว่าก็ ว้า กูลองเบิ่งสูตร หาเบิ่งสูตรกันนะ มันมีบ่ 1881 1551 1 5885 นี่วะ
ครับ
แล้วก็หาค้นไปค้นมาค้นจนว่าสาย ถ้าได้กินฮอดข้าวเช้าได้เนี่ย มั่วอยู่กับอันนี้
ครับพ่อ
<laughs> ค้นไปค้นมาไปพ้อแหม ไปพ้อที่ว่าพ่อเขียนไว้ว่า ขวัญใจคนจนที่ว่าของแม่ออกพุทธตั้งแต่พ่อบวชอยู่หุ่นมันนั่นอยู่สมุดมันเก่ามันขาดหลายมันเลยนำหายาก
ครับพ่อ
ไปพ้อ เอ้า ก็เลยเฮ็ดขึ้นไปขึ้นไปถอยไปถอยไปลองเบิ่ง เอามันเข้ามันอยู่ตลอดนี่หว่าซั่นเนาะ เนี่ย ได้เฮ็ดมา เฮ็ดอันส่งไปให้เบิ่งแล้วมันจักงวดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนี่แหละ
ครับพ่อ
เออ ว่ามันสวยหลายก็เลยเซา บ่ได้เฮ็ดต่อขึ้นไปอีก หลักหน่วยหลักสิบ
ครับ
บัดนี้หลัก 10 มันได้ 1 กับ 5 หลักหน่วยมันได้ 8 ตัวเดียว นั่น มาเข้าความฝันพอดี โอ้ย แม่นแล้วว่าก็เลยส่งให้เลย
ครับพ่อ แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ก็มี 15 อยู่ดิ
มี 15 มี
531 แต่ว่าเพราะว่ามันคล้ายๆ 7 เนี่ยเนาะ
แม่น
531 อันนี้เป็น 158 8 กับ 3 ก็แทนกันอีกครับผม
สรุปแล้วมันก็มี 1 มี 5 มี 8 มี 7 นี่แหละเนาะ
ครับ 1587
หรืออันนั้นมันสิไปอยู่ล่าง อันนี้มันสิอยู่บนหรือจังใดนี่แหละ แต่ว่านี่เพิ่นขี่ช้างเลย เพิ่นบ่ลงมาเด้
ครับพ่อ
เออ เพิ่นอยู่เทิงคอช้างแม่ ช้างเผือกแม่ โอ้ งาม งาม ช้างใหญ่แม่
อาจจะเป็นเลขบนที่พ่อ
อันนี้คือสิเป็นเลขบน
ครับ 158
เอา อาจารย์ต้อยเพิ่นได้ตัวใดกับงวดนี่
อาจารย์ต้อยก็สี่ตัวพ่อ ก็มันเสียก็จำบ่ได้เด้อ อาจารย์ต้อย
ถ้ามันมีก็สิเข้าของเพิ่นโปหางนั่นทุกก็สิบ่ได้หลายหางดอก เพราะบ่ได้เบิ่ง บ่มีเวลาเลย
อาจารย์ต้อยมี 12 17 28 78 ครับผม 12 17 28 78 ลงคลิปไปแล้วพ่อ ครับ เอาลองเบิ่งครับผม 158 เป็นเลขฝันครับพี่น้อง เป็นเลขฝันครับ
แต่ว่ามาเช็คสูตรเบิ่งมันก็เข้ากันอยู่นี่นะ พอดีเลยซั่นเด้ ก็เลยฟ้าวส่งให้เบิ่ง
เป็นเลขบนเนาะพ่อเนาะ
เป็นเลขบนนี่มันสูตรบน
ครับ
แต่ผู้เพิ่นมาบอกเพิ่นก็บ่ลงมาบอกเฮาตารางเลย เพิ่นก็อยู่เทิงคอช้างเพิ่น
ครับพ่อ
แล้วเพิ่นก็อวยกลับไปเลย
ตัวนี้ถ้าตัดเล่นสามตัวนี่พ่อมักตัวใดพ่อ 58
มัก 51
18 มัก 58 ติพ่อ
มัก 58
ครับ 58 เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง เทิงเลขฝันเทิงเลขคำนวณชนกันครับ
<laughs>
158 ครับพ่อ เอา เก้ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณพ่อครับผม สายด่วนมาหาเก้ามาเชียร์เลยครับ สวัสดีครับ
เอา โชคๆ หมานๆ เด้อ มื้ออื่นเด้อ
ครับพ่อ ครับผม ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เป็นเลขความฝันเด้อครับผม ตามในคลิปครับพี่น้องเนาะครับ พ่อก็โทรมาด่วนเลยครับผม ครับ เป็นเลขหางเดียวเก้ามาเชียร์ก็ย่านเสียโอกาสครับผม ครับ เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีก็เสียดายครับผม เทื่อเพิ่นเข้าครับพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวจะพลาดโอกาสกัน บนเป็นที่เพิ่นฝันเด้อครับพี่น้อง เทิงเลขคำนวณนำ เทิงเลขคำนวณนำ เทิงเลขฝันครับผม มันตรงกันครับ ที่เพิ่นฝันก็คือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนล่ะครับผม เพิ่นมาเขียนใส่มือให้ 158 ครับพี่น้อง 158 ครับ ตัดเลนก็จะเป็น 58 15 18 ครับผม ได้สามคู่ เพราะว่าเป็นบนเด้อครับผม เพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่เทิงหัวช้างครับผม บัดนี้เลขคำนวณพ่อกับมาชนกันครับพี่น้องเนาะครับ ได้ตัวเดียวกัน 158 ครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง สายบนเด้อครับผม นี่เลขบนครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง 16 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ